เนี่ยครับผมต้องโรยลงมาแบบนี้ อยากคอนแบบนี้ชอบจัดเลย สวัสดีครับผม วันนี้มา <laughs> เดี๋ยวน้องพลอยไลฟ์สดทีนี้ผมลงทีหลังเนาะถ้าอยากอยู่ไลฟ์สดก็ไปดูที่
เพจหญิงพลอยเลยค่ะ
ช่องเพจหญิงพลอยนะครับพิมพ์ไปเลยหญิงพลอยตีผึ้งจะเจอเขา มัดครับผมจะโรยตัวลงไปนะครับคือมันเป็นที่ชัน วันนั้นผมตีผึ้งไปรังนึงข้างล่างนู่นนะแต่ผมตัดตัวอ่อนไว้ มันเหลืออีกรังนึงเดี๋ยวไปดูกันว่ามันยังอยู่ไหม นะครับจะโรยลงไปนะต้องนั่นนะบนชันลงไปนู่นเลยนะครับ อยู่ข้างล่างเลยนะ ใครจะไปด้วยเนี่ย
ให้แม็กไปด้วย <laughs> เดี๋ยวพ่อกำลังจะลงไปแล้วนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ
แต่พลอยไม่ลงไหม
เอ้ยลงไม่ได้ ไปครับ
<laughs>
อ่ะผมลงถึงล่างแล้วนะครับ เนี่ยครับผมต้องโรยลงมาแบบนี้ ผึ้งมันชอบเกาะครับผมตรงนี้มันเกาะประจำทุกปีมันป่าแบบรกร้างมัน เป็นบ่อน้ำนะครับบ่อที่เขาขุดลูกรังอะ ทีนี้มันชอบเกาะ เนี่ยคอนแบบเห็นไหม ลูกค้าที่ล้มๆนะเขาชอบจัดเลยนะ ไปเดี๋ยวดูอีกรังนึงที่ผมบอกอยู่นี่ฮะต้องขึ้นไปนี่นะครับ คือต้นมันเอ็นมันนะผมตีผึ้งตรงนี้เลย ลุยกันเลย แม็กทำไงระวังนะ หนูหล่นลงมาไม่ได้นะขาไม่ดีกับเขา โอ้ ไม่ได้แม็กขาไม่ดีครับผมเสริมเหล็กไว้นะ ต้องเป่าให้ถึงนะครับ โอ้โหน้ำอูมครับผม โหน้ำเบลอเลย นี่ครับผมหัวน้ำนะเดี๋ยวเอามาดูมันเป็นกิ่งผูนะครับ ก็มันเป็นเอ็นอ่ะมันสูงอยู่นะครับผมข้างล่างลึกนะฮะ วันนั้นผึ้งเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้เอง แล้วก็ผมตีอยู่เนี่ยคอนที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยฮะอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ แต่เอื้อมถึงนะครับมีคลิปลงไว้นะครับ ประมาณเดือนกว่าแล้ว ลองไปดูได้นะครับ การสังเกตมองผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสาธิตไว้หมดนะครับ บ้านผมถ้ามีแต่กระจาบนะฮะบางทีแตนนะครับหรือไม่ก็ ผึ้งหรือว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะว่าบางทีมันอยู่เป็นชุมชนนะครับนกกระจาบนะฮะ เอาผมเอาลงมาแล้วผมต้องลงมาข้างล่างนะ เนี่ย เนี่ยคอนแบบนี้ชอบจัดเลย อันนี้ยังรังเล็กนะครับผมปกติเนี่ยโอ้โห นี่เลย โค้งหัวน้ำบึกเลยนะครับแต่นี่มันรังเล็กนะคอนเก่าจะเกาะประจำนะครับสังเกตถ้ามีตัวบินมาเนี่ยเราต้องรีบมาหาคนเก่าก่อน เพราะว่าคอนเก่าเนี่ยบางทีฟุกเลยนะ ไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปเดี๋ยวผมจะเดินดูต่อนี่จะยื่นให้แม็กนะครับ วันนี้ เดี๋ยวล้างผมเอาไปผูกไว้เก่านะครับ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะแม็ก ให้น้องพลอยจับกล้องหนูอะมาจับหัวน้ำ เดี๋ยว ตรงไหนอะ กล้าลงมาหน่อยดิจับเชือกมา นี่ครับ เดี๋ยวพอตรงนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูอ่ะหนู จับเชือกมือ หนูอย่าให้เละนะ จับให้ดีแล้วก็ยื่นไว้น้องพลอย ค่อยๆขึ้นไปก่อน ระวังหัวมิ้มจะเละ <laughs> ก็วันที่12ขึ้นเชียงใหม่นะครับ เพื่อนๆน้องที่อยู่เขตเชียงใหม่นะครับทักได้นะครับผม มีผึ้งโพรงให้กบขุดก็โอเคอยู่นะ <laughs> แล้วก็ ผึ้งหลวงถ้าใครมีแต่จะสูงจัดเด้อ พานอายุมากแล้ว เนี่ย มันอ่อนนะครับก็กินได้อยู่ไม่ใช่ไม่กินไม่ได้นะครับ แต่ มันแดง มันแดงไม่เอา เดี๋ยวจะปลูกไว้มันนะมันฟักไปนะครับ เขตทั้งบ้านผมว่ามันมีน้ำนะครับ หอมบ้าง หอมเรือๆบ้างหอมไม่หอมมาก เท่าไหร่นะครับ มันขึ้นอยู่กับเกสร แต่หลังนี่เอาหอม <coughs> นะ ผูกไปเลยนะครับผม นี่ตอมที่ต่อยโม่งผมอยู่ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวเขย่าข้างบน ให้ลงมาแล้วก็เดี๋ยวมาตัดกิ่งกัน นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม เข้าแล้ว ง่ายๆนะครับแต่ ถ้าเรามาผูกไว้โดยไม่ได้เขย่าข้างบนเพราะมันเกาะคอนตรงที่ผมตัดข้างบนนะฮะ ต้องเขย่าครับผมพอเขย่าลงมาเนี่ยมันบินลงมาใช่ไหม ไอตัวที่เกาะอยู่เนี่ยมันก็จะชวนพวกมันอยู่ที่รังนะครับ เนี่ยครับคอนมันต้องเป็นแบบนี้มีมันนะครับถ้าตั้งเนี่ยหัวน้ำมันจะไม่สวย ถ้าอยู่ถ้ามีน้ำหรือยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับเพราะว่ามีหลายท่านบอกเฮ้ยไปอัปเดตให้ดูหน่อยแต่ผมก็ทำไม่หลายคลิปนะอัปเดตนะครับ ทีเนี้ย บางรังก็ พอไม่ค่อยมีอาหารมันก็ หาเลี้ยงตัวอ่อนไปแล้วก็บินฟักออกไปนะครับแต่ถ้าแหล่งน้ำดีๆผมตัดถึงได้3หน3หนเลยนะครับผม ปะเดี๋ยวอีกสักประมาณ20วันนะผมจะมาอัปเดตให้ดูถ้าผ่านมานะครับผมก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ20กิโลจากบ้านผม ถ้ามีโอกาสมาหาผึ้งแถวนี้นะครับไปดูผึ้งกันนะครับ เขา ให้ไปดูด้วยแล้วก็อีกรังหนึ่งผมเจอไว้กับแม็กที่ในคลองผมทำคลิปไว้นะครับ เข้าเต็มแล้วนะฮะ สวัสดีครับผม